หมายของตำแหน่งในดวงภพดวงชาตินะคะ ตำแหน่งทุกขตะเนี่ยอยู่ล่างสุดเลยใช่ไหมอยู่ล่างสุดเลยนะคะครูบาอาจารย์กำหนดไว้ว่าเป็นชั้นอบายภูมิค่ะ เป็นชั้นอบายภูมินะคะตำแหน่งกัมมะโภคากรุครูบาอาจารย์กำหนดว่าเป็นชั้นมนุษยภูมิ นะคะ อำมาตย์ราชครูขุนพลครูบาอาจารย์กำหนดไว้ว่าเป็นชั้นเทวภูมิหรือเทวดาชั้นเทวดานะ สูงสุดเลยตำแหน่งสัมมโนจะอยู่ชั้น พรหมภูมิเอาตามความที่เราตาเห็นนะคะอันนี้น่าจะลำบากหน่อย อ่ะลำบากหน่อย อ่ะพอขึ้นมาเนี่ยสบายหน่อยใช้แรงกายในการทำงาน พอมาอยู่ชั้นเทวภูมิสบายหน่อยเป็นหัวหน้าและใช้สมองในการทำงานอ่าพอขึ้นไปชั้นพรหมภูมิหรือชั้นสมโนสบายเลยชี้นิ้วสั่งอย่างเดียว